ไฮไลท์วันนี้นะคะ เอารถ PPV มาให้ดูอีกแล้วค่ะพี่ คันนี้ Isuzu Mu-x 1.9 The onyx นะคะ 799,000 บาท ตัวรถปี 2020 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 บาทตลอดสัญญา ตัวรถมือเดียวประวัติศูนย์ไม่เคยอุบัติเหตุหนักแน่นอน 100%ค่ะพี่ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนหมดเลยค่ะพี่ คันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.9 The onyx เข้ามา 4 คัน ติดจองไปแล้ว 3 ตอนนี้เหลือ 1 ค่ะพี่ ท่านใดสนใจตามหาอยู่นะคะ คันนี้เลยห้ามพลาดค่ะพี่ สภาพสวยแน่นอนนะ ภายนอกภายในไม่ช้ำนะคะ แอร์เย็นเพลงดังฟังเพราะแน่นอนนะ ไมล์แสนกลางๆเท่านั้นค่ะ 799 นะคะพี่ฟรีดาวน์ผ่อน 13,500 บาทนะพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดนะคะสนใจตามหารถครอบครัวดีๆสักคันหนึ่งไว้ใช้ในครอบครัวคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อนสบายดอกเบี้ย 2.79%เริ่มต้น สนใจคันนี้นะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลย ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ยืนอยู่กันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะก็ต้องเจอรถสวยๆค่ะพี่วันนี้เอมมี่อัปเดตรถ PPV 7 ที่นั่ง อีกหนึ่งคันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่ปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมขายค่ะคันหน้านี้นะคะเป็นเจ้า Isuzu Mu-x นะคะ 1.9 The onyx สีขาวมุก ปี 2020 ค่ะนะคะไมล์150,000 กิโล รถมือเดียวปลดระวางจากหน่วยงานราชการนะคะ ประวัติศูนย์เลยสามารถตรวจสอบประวัติได้ book service ครบถ้วนเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่นะที่เบอร์ 096 725 2736 ค่ะ ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีลิงก์ ID Line ให้ชัดเจน add ไลน์มาได้เลยค่ะพี่ขอตัวรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ มาค่ะนะคะสำหรับ Isuzu Mu-x รุ่นพิเศษ The onyx ให้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ เราเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยค่ะพี่ตัวไฟหน้าเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED แล้วก็ Daytime Running Light นะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ ของเดิมโรงงานค่ะพี่ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ไม่มีคราบเหลืองไม่หมองแน่นอนค่ะพี่สวยๆเลยนะ พร้อมตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงาน ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ซึ่งแตกต่างจากตัวธรรมดานะคะ ก็เป็นรุ่นพิเศษนะ ตัวกระจังหน้าชุดแต่งจะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นรุ่น The Onyx รุ่นพิเศษของ Isuzu Mu-x เจนนี้นะคะพี่ ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ 9กไก่ออ่าง 1137 R 1173 กรุงเทพมหานครค่ะพี่ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ มาดูล้อแม็กกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัวล้อแม็กอลลอยขอบ 18 นะคะ เป็นอลลอยสี two-tone เดิมโรงงานนะคะพี่นะแม็กเดิมไม่มีรอยกินถนน ไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะ ได้ตัวยาง Bridgestone นะคะ ยี่ห้อ Bridgestone ยี่ห้อดีนะคะ ปี 2023 ยางใหม่เลยค่ะพี่นะคะ ใช้งานยาวๆค่ะ ตัวซุ้มล้อด้านในนะคะ พี่ดูเลยนะ ไม่มีรอยสนิมนะคะ ประวัติการชนหนักตัวโครงสร้างหลักด้านในไม่มีแน่นอนนะพี่นะ พวกรอยเม็ดอาร์คต่างๆ ทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์ นะเหลี่ยมสันตัวรถโค้งมนสวยงามชัดเจนนะคะ ตรงตามฝากระโปรงนะคะ ตามแก้มด้านซ้ายด้านขวานะคะ พี่ดูเลยนะ รถประวัติ ทำสีกับสีสาดสีไม่มีแน่นอนค่ะพี่ คันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อน 13,500 บาทตลอดสัญญานะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ 2.79% สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีค่ะพี่รับไปเลยดอกเบี้ยถูกๆอย่างนี้นะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับทางตัวรถค่ะนะคะเป็นสีขาวมุกนะคะพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อย ตัวฟิล์มติดตั้งให้แล้วรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ 40-60 รอบคันนะไม่มืดไม่ดำจนเกินไปค่ะ คันนี้กุญแจเป็น smart keyless นะคะด้ามเปิดประตูเป็นโครเมียม เปิดได้เลยนะคะดูด้านในกันต่อสำหรับตัวด้านในนะคะเราเริ่มจากแผงประตูคนขับก่อนเลยค่ะพี่ตัวแผงประตูนะคะเป็นสีดำนะคะนี่เลยพี่ พร้อมมีไฟ ambient light สีแดงนะคะสร้างบรรยากาศภายในรถนะคะ นี่เลยกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าคนขับ1บานปรับออโต้ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานนะคะมีตัว multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับตัว cruise control และ paddle shift นะคะ นี่เลยค่ะพี่เลขไมล์นะคะ 150,000 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะน้ำมันเกือบเต็มถังเลยค่ะพี่คันนี้ ตัวหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานนะคะมีตัวแผนที่นำทางแม่นยำนะคะแล้วก็ตัวแอร์เป็นระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังคนขับนะคะปรับไฟฟ้าเนาะนี่แล้วก็หนังนะเป็นหนังของคูแม็กนะเบาะหนังดีๆเลยค่ะพี่สีดำนะคะหนังสภาพสวยๆเลยนะคันนี้ ด้านในไม่ช้ำนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเอาเลขตัวรถเลขตัวถังนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะ book service ครบถ้วนแน่นอนคันนี้ค่ะ นี่เลยนะตัวโครงสร้างนะคะน็อตนะตาม ขอบประตูพวกนี้นะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะน็อตเดิมๆโรงงานนะคะเม็ดองเม็ดอายังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะพี่นะ ประวัติชนหนักไม่มีแน่นอนค่ะรับประกันเรื่องโครงสร้างได้เลยนะที่เรานะคะ เรามาดูที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางกันบ้างค่ะพี่นี่เลยนะเบาะหนังเหมือนกันนะคะเป็นหนังดำเบาะเดิมโรงงานนะคะ หนังไม่มีรอยแตกรอยขาดเลยค่ะพี่ไมล์ 150,000นะแต่เจ้าของเดิมใช้งานดูแลค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็ตัวมีจอกลางให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะมีลูกมีเด็กสบายๆเลยพี่ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับรถ7ที่นั่งแล้วก็เบาะนะคะพับได้นะนี่เบาะพับได้ สำหรับใครนะคะสายแคมปิ้งสายเดินทางตอบโจทย์แน่นอนนะนี่ดูไฟ ambient light สีแดง สวยๆเลยค่ะพี่นะ สร้างบรรยากาศภายในรถนะคะขับกลางคืนกลางคืนสลัวสลัวเนี่ยรับประกันสวยแน่นอนคันนี้ ตัวด้านหลังนะคะตัวไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟ LED นะคะไฟเดิมโรงงานพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะคะด้านหลังนะรมดำสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ชุดกันชนด้านหลังเป็นสีดำนะคะเป็นชุดของ The Onyx นะคะสเกิร์ตด้านหลัง ยางอะไหล่มีให้ค่ะพี่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบหมดเลยนะคะไม่ต้องห่วง แล้วก็ประตูด้านหลังนะคะเป็นประตูเปิด manual อยู่นะพี่นะนี่แต่ว่าก็ไม่ได้หนักอะไรมากมาย นี่ค่ะนะคะพวกน็อตพี่เห็นไหมคะน็อตด้านหลังนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับเลยนะคะไม่เคยถอดทำสีไม่เคยแกะนะคะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะพี่นะรับประกันได้เลยว่ารถเดิมๆโรงงานแน่นอน ดึงได้เลยค่ะนะคะเบาะด้านหลังอยากพับ นะเดี๋ยวดูทางนี้ นี่ แค่นี้พอนะพี่นะนี่พับได้ง่ายๆแค่ดึงสลักพอนะคะ สบายๆเลยตอบโจทย์แน่นอนค่ะคันนี้นะคะ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดนะคะที่สนใจนะคะตามหารถ PPV 7 ที่นั่งสภาพดีๆ ไมล์น้อยๆนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่คันนี้รถ 4 ปีนะคะของเรามีรถ SUV PPV มีให้เลือกมากมายกว่า 40-50 คันค่ะพี่มีตั้งแต่ไมล์หลักหมื่นนะคะยันไมล์แสนกลางๆนะคะก็ของเราราคาขายนะตามสภาพตัวรถแต่ของเรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยว่าคัดเกรดแน่นอนคันนี้ 799,000 บาท 799ค่ะพี่ถูกมากนะรุ่นพิเศษ The Onyx ป้ายแดงประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้าน ราคาหายไปถึง 50% นะคะ ผ่อน 13,000นี่ ล้อแม็กอลลอยยางปี 23 ทั้ง 4 เส้นนะคะ ผ่อน 13,500 บาทตลอดสัญญาค่ะนะคะเผื่อใครท่านใดสนใจนะคะตามหารถ 7 ที่นั่งผ่อนสบายๆนะคะหมื่นต้นๆตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่คันนี้นะ ฟรีดาวน์ได้ค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะถูกๆเลยค่ะพี่ SUV นะคะ Isuzu Mu-x 1.9 The Onyx สีขาวมุกปี 20 นะคะไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มาค่ะนะคะตอนนี้เราอยู่ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันแล้วนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ดีเซล DDI Blue Power นะคะเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้าไปประมาณ 144 แรงม้านะคะค่อนข้างดีเลยแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยสำหรับรถรุ่นนี้นะคะถึงตัวบอดี้จะใหญ่นะคะแต่ก็ไม่ได้อืดจนเกินไปนะคะขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆตอบโจทย์แน่นอนนะแล้วก็พี่ดูนะคะห้องเครื่องนะรอยมาร์กรอยแต้มสีทางโรงงานยังคงสภาพเดิมอยู่นะคะเครื่องยนต์ไม่สั่นน้ำมันเครื่องไม่ไหลกระเด็นนะไม่มีควันออกนะคะเสียงสายพานนิ่งๆเลยค่ะพี่ดูเลยนะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนารถแน่นอนนี่เลยค่ะพี่ดูแต้มสีจากโรงงานยังคงสภาพเดิมจากศูนย์อยู่นะคะรถสวยๆอย่างนี้นะรอเจ้าของอยู่นะคะพี่จ๋าอ่ะ คันนี้นะคะนี่ดู น็อตฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะ สภาพดีสุดๆนะคะน็อตเดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ทั้งสองฝั่งให้ดูตรงนี้ นี่ค่ะ ฝากระโปรงก็เดิมโรงงานแน่นอนค่ะพี่นะ ตัวฝากระโปรงพี่ดูเลยสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวรอยเม็ดอาร์ครอยต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์อยู่นะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนหมดคันนี้นะคะดูแผ่นเพจเดิมโรงงานนะคะ เพจไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ ไม่เคยถูกการชนหนักถึงโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนนะคะ ดูนะน็อตยึดคันหน้ารอย mark รอยแต้มสีต่างๆ ทุกอย่างหม้อน้ำเดิมพัดลมเดิมโรงงานหมดค่ะพี่นะจ๊ะนี่เลย 799,000 บาทนะคะสำหรับ Isuzu Mu-x 1.9 นะคะ The onyx ปี 2020 ค่ะพี่รีบเลยนะจ๊ะเหลือคันเดียวเท่านั้นนะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองนะคะรถ Isuzu Mu-x 1.9 The onyx ค่ะปี 2020 นะคะไมล์ 150,000 กิโล กับราคาพิเศษเลยนะ 799,000 บาท ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ผ่อนอยู่ที่ 13,500 บาทตลอดสัญญานะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ถึงหน้าบ้านท่านทั่วทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศค่ะพี่ ตัวนี้ฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าบริการค่ะ เอกสารครบอนุมัติรับรถได้เลยนะคะ หรือใครท่านใดต้องการอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ อยากมาลองขับเอกสารจัดไฟแนนซ์ที่บริษัทนะคะ ก็มาได้เลยที่มินบุรีเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานครค่ะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุด 9 โมงเช้า 6 โมงเย็นทุกวันค่ะพี่ เข้ามาแล้วนะคะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะ ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรให้นะคะ กับลิงก์ ID ไลน์ให้ชัดเจนค่ะพี่ add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะพี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่เอารถสวยๆนะคะ มาให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ